วันนี้พามาเก็บใบย่านางนะคะ เก็บย่านางไป เดี๋ยวไปทำแกงอ่อม หน่อไม้กันนะคะ เพราะว่าวันนี้ นี่ใบย่านาง เพิ่งจะเห็นว่าใบย่านางรอด เพราะว่ามันไอ้นี่ไง มันแอบอยู่ข้างในนี่ไงต้นย่านาง ต้นย่านางสวยมากค่ะ แล้วก็เราก็ลูดใบมันเลยนี่ ใบมัน ยาวมากเลย เดี๋ยวเราเอา หน่อไม้ดองมาทำแกงเปอะกันนะคะ แล้วก็ใส่ในนี้ ใส่ในกระมัง เราก็ มาเอาแมงลักไปด้วย แมงลัก แมงลักงามมากเลยค่ะ เห็นแมงลักไหมคะ แมงลักงามมาก ตัดไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วรอบหนึ่งให้เพื่อนตัดไปแช่แข็ง ตอนนี้ก็โอ้ อันนี้ถอนมาโดนทั้ง ไอ้นี่เลย ออกมาทั้งต้นเลย นี่ แมงลักงามไหมคะ แมงลักงามมากเลย ตรงนู้นก็เป็นพริก เดี๋ยวเราไปเก็บพริกสดกันด้วย มาค่ะ พามาตัด แมงลักนะคะ วันนี้วันดีจะทำ เดี๋ยวทำแกงหน่อไม้ อ่อมหน่อไม้ดองนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เห็นแล้วชื่นใจไม่ได้มาตัดหลายวันแล้ว โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเก็บ พริกนิดหน่อยเนาะ พริกก็มีไม่เยอะปีนี้เพราะว่า ไม่ค่อยมาดึงหญ้าให้เขา พริกก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เราก็แค่เก็บไปไอ้นี่ค่ะ เก็บไปทำแกงประมาณ10 เม็ด ก็พอใช้อยู่ นี่ เก็บแล้ว เตรียมของกันค่ะ ก็เอาพริกหอมกระเทียมตะไคร้ มาตำให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหน่อไม้ดองมาต้ม แล้วพอต้มเสร็จแล้วก็ค่อย ไปล้างอีกทีหนึ่ง เอาสารออกนิดหน่อยนะคะ ปลาร้าเอามาต้มเอาแต่เนื้อมันค่ะ ไม่เอาก้าง ก็เลยต้องเอามาต้มแบบนี้ ไม่งั้นแล้วพอเราเทใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็น ก้างอยู่ในแกง แล้วก็น้ำย่านางนะคะ น้ำย่านางตะกี้เอาไปปั่นก็ได้ประมาณไม่ถึงครึ่งหม้อนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะไม่ ใส่น้ำย่านางเยอะนะคะ แล้วก็มีเห็ด ใบแมงลัก แล้วก็พริกสดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่เข้าไปในแกงอ่อมนะคะ โอเคค่ะ ทุกอย่างก็พร้อมที่จะแกงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอา น้ำใบย่านางมา ต้ม แล้วก็ของที่เราเตรียมไว้ก็มีหน่อไม้ที่เราต้มเอาสารออกบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็น แล้วก็ น้ำปลาร้า พริกกระเทียมหอมตะไคร้ เห็ด ใบแมงลักพริกสด แล้วก็นี่ค่ะ เอาข้าวเหนียวไปปั่นนะคะ แล้วพอเราใส่มันก็จะข้นค่ะ ย่านางเดือดก็เอาเครื่อง แกงลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามไปด้วย หน่อไม้ดองค่ะ นี่คนเพชรบุรีทำแกงอ่อม หน่อไม้ดองนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆปรุงไป ให้เดือดอีกสักนิดนึง เห็นไหม เราไม่ได้ใส่น้ำย่านางเยอะ แต่ว่าน้ำมันก็เยอะอยู่พอเราเททุกอย่างลงไปแล้ว แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ด เราสามารถใส่เห็ดอะไรก็ได้นะคะ พอดีมีเห็ด ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรแบบ อ้วนๆ ป้อมๆ จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าอร่อยมาก ไปได้มาจากร้านเวียดนาม โอเค ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวสักพักเวลามันเดือดเราค่อย ใส่ เครื่องปรุงค่ะ ใกล้เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ไป1ถ้วยนะคะ น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่คนอร์นะคะ ประมาณ 1ช้อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย ข้าวเหนียวที่ไปปั่นเอาไว้นะคะ นี่คือข้าวเหนียวนะคะ ที่ไปปั่นเอาไว้ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆคนให้เข้ากัน รู้สึกว่า น่าทานนะคะ ถ้าไม่ค่อยเค็มก็ใส่น้ำปลาไปสัก ประมาณสัก2ช้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตะกี้ปลาร้ามันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ เราก็เติมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักกับพริกสดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแกงอ่อมหน่อไม้เปรี้ยวนะคะ สูตรนี้เราไม่ใส่อะไร เราไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เราใส่แค่ปลาร้า แต่ถ้าใครมีปลาหรืออยากใส่เนื้อไก่หมูอะไรก็ใส่เข้าไปได้นะคะ แต่สูตรนี้เราทำสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนนะคะ เราไม่ต้องใส่เนื้อหมูอะไรเข้าไปเลย มีแต่ผักล้วนๆ เสร็จแล้วค่ะ เดือดปุ๊ดๆแล้ว ปิดไฟได้แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ถ้วยกันนะคะ แกงอ่อมสูตรวันดีนะคะ เดี๋ยวใครที่ ฟัง ไม่ทัน เกี่ยวกับเครื่องปรุงแล้วเดี๋ยว วันดีใส่ไปใต้ description นะคะว่า ทำอย่างไรแล้วก็ ใส่อะไรบ้างนะคะ นานๆจะทำแกงอ่อมที เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมค่ะ มาค่ะ มาทานกัน